อุ้ย อืม เค็ม กินข้าวนำกันนะครับ หมูสับคั่วพริกเกลือ กินไหม อร่อยอร่อยมาก อร่อยมาก หนาว หนาวไหม หนาวไปดิหนาวไหม หนาวลูก กินข้าวก่อนนอนหลังเลิกงานเด้อ เอา อืมใช่ไหม อืม เขาเลิกงานดึกไหม พ่อกินข้าวก่อนนะ บอกดิบอกพ่อกินข้าวก่อนนอนแล้ว
ก่อน
ครับ ครับ กินข้าวทำกันเด้อ กินข้าวขอตัวกินข้าวแล้วไปนอนแล้ว อืม
ก่อน
อืม